สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะมารีวิว Business Class การบินไทยให้ดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มที่การเช็คอินเนี่ยก็สะดวกมากๆเลยคนไม่เยอะ แล้วก็เช็คอินที่แถว A นะคะ
ก็เมื่อกี้นะคะ ผ่านนั้นเรียบร้อยแล้วผ่านตรงตม Business class อะคือมันจะดีมากๆเลยอะคือแบบว่าพอเช็คอินใช่ป่ะมันก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง แล้วก็แบบพอเข้ามาข้างในอะมันจะมีแบบ fast track อะก็คือแบบมันจะไวมากๆเลย แล้วก็ถึงเวลาแบบผ่านตมตมอะไรเงี้ยมันมันแบบไวมากๆ คือไม่ต้องต่อถงต่อแถวอะนะ เดี๋ยวเราจะไป ตรง C กันก็คือไทยแซเวนะคะ
ก็เลาส์ของการบินไทยเนี่ยมีหลายเลาส์มากเลยนะ บางเลาส์เนี่ยก็จะมีแบบว่าสปาด้วย อันนี้เดียไป Royal Silk Lounge นะคะ ก็จะไม่มีสปานะคะ แล้วก็มี Wi-Fi ให้ มีที่นั่งก็คือคนไม่เยอะเลย นั่งได้สบายมากๆ แล้วก็มีของกินเยอะแยะมากมาย มีเครื่องดื่มเหมือนจะมีแอลกอฮอล์ด้วย แต่ไม่เดียไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะฟรี แต่ว่าส่วนตัวไม่ได้กินอยู่แล้วนะ ก็แบบอิ่มเลยอะแล้วขึ้นเครื่องไปก็กินเยอะๆรับรองว่าอิ่มหนำสำราญแน่นอน นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องมาแล้ว จะเป็นแบบอยู่ชั้นสองเนาะ ก็ขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะเสิร์ฟน้ำก่อนเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบพื้นที่มันกว้างสบายมากๆเลย แต่ว่าส่วนตัวเดียตัวเล็กอยู่แล้วไม่ค่อยจะมีปัญหานะคะ แต่เดียคิดว่าคนที่ตัวสูงๆเนี่ยนั่งได้สบายมากๆ มันกว้าง แล้วก็นอนเอนได้ยาวเลย แล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์จำเป็นต่างๆนะคะ พวกแบบแปรงสีฟันน้ำยาบ้วนปากให้ด้วยเป็นพวกอุปกรณ์พื้นฐานนั่นแหละ นี่นะคะ แล้วก็จะมีหูฟัง มีผ้าห่ม มีหมอนให้นะคะ แล้วก็จะมีแบบปุ่มปรับเบาะอัตโนมัติก็ปรับได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ แล้วก็จะมีโหมดปรับจอ แล้วก็มีจอให้นะคะ ก็สามารถดูหนังดูอะไรได้ มีไฟอ่านหนังสือด้วยนะ ก็ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็สามารถอ่านหนังสือได้นะคะ สะดวก
ก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้ว เมื่อกี้เขาก็มีมาถามว่าจะเอาอาหารอะไร จะเอาน้ำอะไรเงี้ย บริการดีมาก
ก็อาหารของเขานะคะ มีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง แล้วก็อาหารของที่ที่เราจะไป เช่นแบบอาหารบาหลี อาหารเกาหลี อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีนะคะ เมนูมีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษเลย แล้วก็ตรงด้านหน้าเราเขาก็จะแบบมีโต๊ะให้แบบเราไว้วางของได้ หรือไปกินข้าวได้นะคะ แล้วก็ตรงข้างๆหน้าต่างอะ ตรงด้านข้างก็จะมีให้เก็บของด้านใต้ได้อีกนะคะ แล้วก็เหยียดขาได้สบาย แล้วก็นอนได้แบบยาวๆเลยนะคะ และจากนั้นพอขึ้นเครื่องได้สักแป๊บเขาก็จะมีเสิร์ฟเป็นเหมือนถั่วกับเป็นน้ำต่างๆที่เรา request ไปนะคะ แล้วจากนั้นอาหารก็มาเดี๋ยวสั่งเป็นเหมือนแบบอาหารฝรั่งอาหารยุโรปอะไรเงี้ย เออ ก็เป็นแบบลาซานญ่านะ ก็อร่อยดีมาแบบร้อนๆเลยนะ แล้วก็อีกอาหารหนึ่งที่ขึ้นชื่อของการบินไทยก็จะเป็นพวกแบบสำรับไทยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอร่อยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเดียไม่ค่อยอยากกินอาหารไทยเพราะว่าอยู่ไทยก็กินอาหารไทยอยู่แล้วก็เลยอยากเปลี่ยนบ้างนะ แล้วพอปิดท้ายนะคะเขาก็จะมีชีสกับผลไม้ให้ด้วย แล้วก็จะมีของหวานด้วย แต่ว่าเดียรอบนี้ไม่ได้กินของหวานนะคะ เพราะว่าง่วงนอนก็เลยรีบนอนเลย นี่พามาดูห้องน้ำกันด้วยห้องน้ำเดียว่ามันก็เหมือนห้องน้ำปกติเลยนะคิดว่าคล้ายๆมากๆเลยอะดูไม่ออกว่ามันแตกต่างกันยังไง อันนี้ถ่ายขากลับจากบาหลีให้ดูด้วยนะคะ ก็เป็นเครื่องแบบต่างกันนะ มีหลายๆจุดที่มันต่างกันบ้าง พวกอุปกรณ์อะไรเงี้ย อันนี้มีที่แขวนผ้าแขวนอะไรได้ด้วย แล้วก็รูเสียบอ่ะจะเป็นที่ชาร์จจะเป็นแบบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าตรงเบาะมันอะแอบรวนๆนึงอ่ะ เออไม่ค่อยดีนะคะ เหมือนเครื่องมันเก่ากว่าขามาอะไรเงี้ย แล้วก็อาหารเดี๋ยวก็กินเป็นอาหารเหมือนฝรั่งเหมือนเดิมแหละ ก็อร่อยดี ไม่ได้แย่บางอย่างก็ไม่ค่อยอร่อยเฉยๆ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิว Business Class ตามสไตล์ของเดียเนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ก็ยังไงวันนี้เดียไปก่อน ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย